ความฝันจะพาชีวิตไปได้ไกลแค่ไหน เด็กเยาวชนกลุ่มนี้ทุ่มเทกายใจ มีความฝันจะเป็นแนวหน้ากีฬาจักรยานไทย หลายคนคว้าแชมป์มาแล้วหลายสนาม และมุ่งสู่ฝันเป็นทีมชาติ วิว พลอยประภัส ศรีใสไผ่ นักกีฬาเยาวชนทีมชาติที่น่าจับตา สนามเวลโลโดรมหัวหมาก กรุงเทพมหานคร สนามจักรยานอันดับหนึ่งของประเทศไทย ได้รับความนิยมจากประชาชนและนักกีฬาเป็นอย่างมาก นักกีฬาเก่งๆมารวมตัวกันในรายการสำคัญ แข่งขันจักรยานประเภทลู่ ชิงแชมป์ประเทศไทย ปี 2565 ทุกการแข่งขันล้วนเป็นประสบการณ์ของชีวิต นักกีฬามีเป้าหมายเพื่อชนะ เต็มที่เต็มร้อย รู้แพ้รู้ชนะ ยิ่งชนะ วันต่อไปก็ยิ่งต้องพัฒนาให้ดีขึ้นไปอีก
ก็สนุกค่ะ เหนื่อยแต่เหนื่อย ตั้งใจซ้อมค่ะ ตั้งใจซ้อมมากๆตื่นเต้นทุกครั้ง ที่แข่ง ตอนนี้ก็ได้เป็นทีมชาติไทยค่ะ ได้ไปแข่งที่ต่างประเทศภูมิใจค่ะ ที่แบบปั่นได้ไม่นานแต่แบบพยายามจนถึงจุดนี้ได้ค่ะ เด็กๆที่สนใจกีฬาถ้ามีพื้นที่ ใกล้ๆบ้านหรือว่าใกล้เคียงให้มาฝึกซ้อมก็จะดีมากค่ะ ลองตั้งใจฝึกซ้อมแบบค้นหาสมรรถภาพของตัวเองแบบว่าตัวเองแบบเก่งอะไร จะได้ ตามหาตัวเองเจอค่ะ
นักปั่นจักรยานมีหลายประเภท พักผ่อนหย่อนใจออกกำลังกาย เป็นนักกีฬาสมัครเล่นนักกีฬาอาชีพ ที่มุ่งพัฒนาเพื่อความเป็นเลิศ มีทีม มีสมาคมกีฬาจักรยาน และการกีฬาแห่งประเทศไทยสนับสนุน มุ่งสู่ระดับประเทศ ระดับโลก ใครสนใจอยากสัมผัสกีฬาจักรยานแบบจริงจัง ลองใช้สนามนี้นะคะ ไม่แน่อาจจะเกิดแรงบันดาลใจจากเวลโลโดรม สุดยอดสนามกีฬาจักรยานแห่งนี้ แต่ช่วงสถานการณ์โควิด ติดต่อสอบถามก่อนก็ดีค่ะ